สบายดีครับพี่น้องคุณผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่25เดือน ตุลาคม พุทธศักราช2568ครับ ครูมวลชนได้นำเรียนราคางัวบาทเขามาส้นงัวแล้วครับบาท พี่น้องชมบรรยากาศครับหนาแน่นอันนี้กำลังที่เริ่มเขาได้นี่ <laughs> ว่าท่านเข้ากลางสนามได้นี่ สบายดีครับเสี่ยอัด
ครับผม
สวัสดีอ่ะ ของเจ้าบ่นี่
แม่ครับถามมาเลยครับ
เอาเท่าไหร่อ่ะนี่ ฮะ65,000แม่ลูกนี่บ่ โอ้ ลูกกับลูกแม่งามบ่จะว่าบัด65,000ครับ งามงาม65,000โอ้งามงามลูกไผอาแดงตรง
KF31 จ้ะ
ลูก KF31 โอ้งามครับพี่น้องเลยมันตะเลียงครับ ต่อรองไหนอยเนาะอาเนาะ เอาให้มักน้ำฝากเบอร์พี่ให้พี่น้อง
093-412-3246 จ้ะ
ในนามเสี่ยอัดจากสารคาม <laughs> เอางามงามครับงามงาม
สวัสดีครับพ่อ
แม่ลูก
แม่น
ของเสี่ยปี้บ่
แม่นครับแม่น แม่ลูกลูกแม่
เว้ยลูกไผ่มันขึ้นแดง
อุ้ยลูกเลยลูกช็อกโกแลตครับ
โอ้ย
อืม
งามได้งามดีเปิดตัวไหนเสียไอเสีย
ไอ้เนี่ย 69,000ครับ
69,000
แม่น
เมียมัน
69,000คือไปลายน้องน้องน้อง
โอ้เบิ่งนะครับ69,000
ครับแม่ลูกแรกแม่สด
ขายงามงาม สดสดงามงามเขาเสียปี
ครับ แม่นลูกแรกลูกตัวเดียว
69,000ต่อรองได้อีก
69,000 ต่อรองได้อีกพร้อม
ฝากไว้เบอร์
0616612875ขอบคุณครับ
ให้มักน้ำเสียปีเอารถ
แม่นครับ
เสียปี
แม่พันบึกบึก ลูกนั่นหนา
เงย
แดงแดง
แดงจะคืงอยู่
ลูกแดงแดงนั่นหนา ฟันกำหัวโล้น
เอางามครับงาม
ครับ
มันมาเด้อเสีย
ขอบคุณครับ
แน่ เอาวันเลยนะ
บ่ได้เอานี่บ่ ข่อยมายืน มันจะได้ออกมาถึง เอานี่ 500 ไป
เริ่มแล้วครับ เริ่ม นี่แหละไทยมันเป็นไง ไทย แต่เว้ามีเสียงดังแน่ เริ่มแล้ว เริ่ม
มาได้ไหน มาไหน
เริ่มเข้ามาเห็นไหม เรียกกันเลยครับ
เพิ่นให้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ให้
ไปเอา 20,500
นั่น เห็นบ่
บ่ได้เว้ายากดอก ไปกับไปท่านไป โอ้ย บ่ขาดจังไหนนี่เจ้าก็ได้
ว่าฮ้อง ฮ้องแล้ว มาถือเรื่องฮ้องเลยกัน อุ้ย ยินบ่ ยินทุกคนบ่
เออ
แต่ว่าถือเรื่องนี้กัน
เออ
บ่แม่น
เออ คนรอ ดี
เจ็บแฮง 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 รับประกัน
ให้เพิ่นว่า 20,500 อ่ะ
รับประกันหมอ
มันบ่ต้องก็เอาหมูมาขาย ขายกินอีกแล้ว
บ่มี
หมูให้เว้ากันซื้องัวก่อน เอารอดมาผ่อน รอดมา รอดมา
พี่น้องเขาเจ้าร
อดมา รอดมา
ไปอุโมงค์
สู้ได้เท่าไหร่เจ้าของงัว เดี๋ยวไปปรึกษากันนะ
ไป เดี๋ยวนี้สิเอาเท่าไหร่ก็พ่อลุง
ฮะ
สิเอาเท่าไหร่ก็
ปรึกษาซะ
คือเจ้า
เดี๋ยว 20,500
20,000 ให้ เพิ่นให้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไปบ่เงินบ่ได้เด้
เพิ่นให้
ไปบ่เงินบ่ได้เด้
ขายบ่ได้
เออ ขายบ่ได้ก็บ่ทันขาย
เออ
บ่ขายดอก
ฝากเบอร์ไว้
โอเค
โอ้ โทรศัพท์ข่อยบ่
คืออยู่
โทรศัพท์ข่อยจะเสียใส่
คืออยู่นำเสียไร
เติมเงินไป 300 โทรศัพท์ก็เสีย อันนี้
เบิ่งของงามอีกนี่ สำบายดีพ่อลุง โอ้ย เธอเลยเลย ล้น ผสมไป
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้ว ประกันท้องแล้ว เปิดจักบาท
เปิด 45
เปิด 45 ครับก็บาท มันสูงคักสูงแน่เถอะ
งามคัก
เออ
เออ เดี๋ยวแค่นี้กันว่า
โอ้
เศร้าหา เศร้าหาบ่
เอาลูกลาเวียดให้จักบาท ให้เราจักบาทนี่
ว่าเลี้ยงลูกศิษย์ยังลูกศิษย์มันเด้อ
ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง ตัวนั้นแม่นมานั่น
ตัวนั้นบ่แม่นครับ
เออ ฝากเบอร์ไว้
08
ว่า
0833 645 091
นะ มันหมานพ่อลุง
จากคุณชายครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
สวัสดีอ่ะ งามๆ แม่ลูกวะนี่
แม่ลูกครับ
เอาจักบาท
แม่ลูกเปิดไว้ 60,000 ครับ
โอ้ 60,000
เนี่ยมันก็หมื่นกว่าตัวลูกเหมือนกัน
60,000 ว้าย อยู่นิ่งๆ ลูก อยู่นิ่ง 60,000 ครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
บ่สิ 50 อยู่บ่วะ
เออ แต่ว่าบ่ต่ำกว่า 45 บวก เอาต่ำไปก่อนเฮา มันถอยมายังอีก ว้าย โอ้ย ถอยได้ถอยดีเว้ย เท่าไหร่ก็ว่าราคา
60,000 ครับ
60,000 แม่ผสมอีกไป
ท้อง 4 เดือนครับ
ท้อง 4 เดือนแล้ว เอ้า ซื้อสองได้สามนี่
ครับ
ต่อรองได้อีก
ได้ครับผม
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
063 260 1107
เอ้า มันๆ ครับ โอ้ บรรยากาศโซนงัวงามครับ เอ้า คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ครับ สบายดี